ครับผม สวัสดีหน้าแล้ง ช่องทักษ์ อินดี้ครับผม เดี๋ยวมีเมนูมานำเสนอครับ ต่อจากเมนูปลาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นแกงผักขี้เหล็กใส่หนังครับ อันนี้หนังผมเอามาจากประเทศลาวครับผม แต่ตอนไปเที่ยวไปหาพี่โต สามมัด 100 มัดหนึ่งทีนี้สามเส้น ขั้นตอนแรกก็สิเอาผักขี้เหล็กไปต้มให้มันเซาขมก่อนครับ ต้มโดนเติบครับผม เดี๋ยวขออนุญาตให้แม่เอาไปต้มก่อน แม่กำลังดังไฟครับผม สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนำครับผม ขอบคุณครับ แม่เอาไปต้ม ต้มประมาณจัก 3-4 ชั่วโมงพุ้นแหละครับ มันสิจี่หนังลงเฮ็ดทีหนึ่ง
รูดเอาแต่ใบออก
นั่น เดี๋ยวสิตัดไปตอนต้มสุกเลยนะครับเนาะ เพราะว่าต้มผักขี้เหล็กนี่ต้องต้มโดนครับผม ครับผม ขั้นตอนแรกก็ยองยานางก่อนครับ ยองเอาน้ำไอ้อยู่ในใบมันนะครับ ออกมาเป็นน้ำแกง หนังก็จี่แล้วเรียบร้อย ต้มออกมาเป็นจั่งซี้แหละครับ ผักขี้เหล็ก จืดแล้วมั้ยแม่นี่
แม่น
ต้มโดนเติบแล้วก็หนัง นี่เป็นหนังควายครับผม ซื้อมาจากประเทศลาว อันนี้ก็สิหวาน เป็นหัวหอมแดง แต่ว่าพอสุกมันจะหวาน แล้วก็ผักบัว แล้วก็ตะไคร้ครับผม
ข้าวเบียร์ เอามาบ่รู้มันมาไหม
ข้าวเบียร์อยู่ไสแม่
ในถังน้ำแข็ง
เออ ทีนี้ข้าวเบียร์นำครับ มาไว้แล้ว นี่ผมข้าวเบียร์ เดี๋ยวสิเอาไปตำ ตำใส่พริกบ่แม่
แม่น
แต่ว่าสิบ่ค่อยใส่หลายเนาะ เพราะว่าแกงผักขี้เหล็ก ยองยองยองจนน้ำเขียวๆอยู่ในใบมันออกมาเบิด น้ำก็สิเขียวจั่งซี้ แล้วเป็นคลอโรฟิลล์ ยานาง แกงส่วนหลายนี่ แกงนี่สิขาดบ่ได้เลยคือยานางครับ ใส่แกงยอดดอย แกงหน่อไม้
ใส่หน่อยก็ได้สีขาวเนาะ
แม่น ตำข้าวเบียร์ข้าวสารมาไว้ประมาณ 5 นาทีครับผม เอิ้นข้าวเบียร์ เฮาเอามาตำใส่กับน้ำพริก อันคล้ายๆพริกแกงนะครับ แต่เฮ็ดเอง ตำแหลกๆก็เดี๋ยวลงใส่น้ำยานางเลยครับ ตำมันแหลกๆ จั่งสิเอาหม้อไปข้าง ตำเรื่อยๆ แต่ว่าสิตำโดนจักหน่อยครับ ตำ ตำ ตำจนมันเป็นเนื้อเดียวกัน
ตะไคร้ใส่น้ำเลย อันนี้บ่ได้ตำ
ตะไคร้เอาใส่นี่ได้ไหม
ทุบ ทุบใส่ ทุบ สาดเดียว
เอา สาด มือหนึ่งถ่ายอยู่เนาะ นี่ครับ ทุบตะไคร้ใส่น้ำ
บ่ได้ตำเด้
บ่ได้ตำใส่กันกับข้าวเบียร์เพิ่นแม่ว่า เฮียนติดทางใหญ่ครับผม อาจจะมีเสียงรถ เสียงรถอีตุ๊กครับ แล่นไกลไปไกลมา
ใส่เลย
หน้าฮ้อน อาจจะน่าจะขุดมันครับผม นั่น โรงงานอ้อยก็น่าจะปิดแล้ว ครับผม ก็สำหรับผู้ใดสนใจปลาแห้งครับผม ปลาแห้งแม่ขายกิโลละ 300 บ่รวมค่าส่งครับ ค่าส่งก็สิ 100 ปลายนิดๆ ครับผม ปลาแห้งปลาขาวนาตากแห้งครับผม สนใจก็ทักมาทางเฟซบุ๊กผมครับ กับแจ่วบองก็มีครับผม ปุกละ 100 เฟซบุ๊กผมกับบ่าวบ้านครับผม ทักแชทมาครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ 0631678123 ครับผม สำหรับผู้ใดอยากอุดหนุนครับผม ขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับ ตำแหลกๆ ก็สิเอาลงใส่น้ำยานางที่ยังเว้าไว้ไปเมื่อกี้ครับ สิไปค้างเลยบัดนี้
จานเลย
แล้วก็ให้น้ำมันร้อนก่อน ยังเอาลงบ่แม่น
เอาลงเลย
หม้อพร้อมกันเลย ผักขี้เหล็กต้มจนจืดครับ
บ่ได้อ่อมสองเทื่อ
ต้มโดนมากใน ต้มแบบหลายชั่วโมง
ใส่ไปเลยกระเทิน ได้กินเล่นเนาะ
หนังเลยแม่นบ่ซอยก่อน
ซอยจ้ะ
เดี๋ยวเอาไปซอยเป็นตอนน้อยๆ หน่อยๆ ครับผม
น้ำเดือดเอาข้าวเบียร์ใส่มันสิแข็ง
หนังนี่เอาไปเผาไฟแล้วจั่งเอามาล้างมันบ่แม่
แม่น จั่งทุบ
จั่งทุบ
เผาไฟแล้วก็ทุบทุบทุบแล้วก็ต้ม
แกงผักขี้เหล็กครับผม ใส่หนัง แซ่บแน่นอน เพราะว่าหนังมันหนังใหญ่เนาะ นุ่มครับ
กินได้เลย
แม่น กินตำบักหุ่งก็ได้
ฟางกินบ่ฟาง เอาฟางซิมเหมือนกันนะ มันยืนเฝ้า หวัดดีกล้องด้วย
หวัดดีกล้องก่อนเร็ว สนใจเลย
หวัดดีกล้องวะ บ่
หวัดดีแล้ว
ฟางอยู่แบบนี้วะ
จังเป่า แม่บ่ได้ขวดขี้เถ้าอยู่ลิ้นเตาเอา
ฮ้อน
เดี๋ยวชิมดู เป็นยังไง
มันอยู่เทิงน้ำคือมันนุ่มคักเลย
เอาปานนี้แบบ อ่ะ ซอยหนังใส่จนเบิดแล้วก็เดี๋ยวไปค้างนะครับที่นี่ ก็สิเอาหัวหอมครับผม ลงหอมแดง ปึ๊บลง สุกออกมาสิหวาน แต่ว่าใบหอมนี่ไว้ใส่ตอนจะปรุงครับ แล้วจะไปค้างหม้อ ค้างไฟเลย
เก็บผักขางไว้ใส่
รอให้น้ำมันเดือดก่อนครับ ที่นี่ให้เครื่องมันเข้ากัน ข้าวเบียร์สุกจักหน่อยจั่งสิปรุง <coughs> ควันไหม เชียร์ลิ้นเตาก่อน ควันครับผม ผมเดี๋ยวสิตัดไปตอนปรุงเลยนะครับที่นี่ สำหรับทุกคนที่รับชมครับผม อย่าเพิ่งกดออกครับผม เบิ่งตอนสุกออกมาหน้าตาจะเป็นจั่งใดครับ แซ่บแน่นอนครับ ในย่างเบิ่งแจ่วบองจักหน่อยครับผม กับปลาแห้ง แม่แจ่วบองนี่ใส่แม่ มา นี่ครับปลาแห้ง สวยงามมาก เดี๋ยวสิไปปรุงกันเลยครับ อันนี้นี่เดี๋ยวตัดไปตอนมันสุก มาครับผม ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วที่นี่ ใส่ปลาแดกครับ น้ำปลาร้าครับผมใส่ โอ้ ลม นี่ครับผม มันสด ตามด้วยเกลือ ใส่เกลือจักหน่อย ปรุงรส
ใส่อยู่เด้
รสดีไหม
ใส่จักหน่อยนึงจ้ะ
ใส่รสดีนำครับ
ลงไปละ
ผงชูรส คนออกมา ใส่หยังอยู่เนี่ย
ใส่น้ำปลาอยู่ ชิมก่อน อู้ ลวกผักบัวใส่
ผักอีตู่ผมกับผักบัว ตัวหัวไอ้ผักบัวเนี่ยเอาลงก่อนแล้ว
ผักบัวแล้ว
เดี๋ยวชิมมึงลงเนี่ย
บ่
นี่สิชิมเบิ่ง อันรสชาติพอดีแล้วก็สิปรุงไปกินได้เลยครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งดู ผ่านบ่
จางหน่อย
นั่นก็
จาง
จางนิดหน่อย ตัวน้ำปลาตาหน่อไม้ก็ลงไปอีกครับผม แม่ว่าจางหน่อย
รสดีเลย แซ่บเลย จาง
ใส่รสดี คนก่อน
ปรุงมากินด้วยนะ
อันนี้ปรุงมาใส่ถ้วย แม่สดฮ้อนให้เบิ่งครับ วันที่นี้ เบิ่งหน้าตา สุดยอด แกงผักขี้เหล็ก ครบสูตรครับผมนี่ มีหอดหนัง
หนังหายใส่เบิดเนาะ หนังโอ้นี่ นั่งกินเลยลูก หนังฟาง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มาเด้อจ้า หวัดดีเด้อจ้าเด้อ วันที่มากินนำกันเด้อบาดนี้ อ่อมผักขี้เหล็ก
แกงแม่นบ่
อ่อม
เนาะ
อ่อมใส่หนัง
เดี๋ยวจะคนสิเอิ้นครับผม เป็นไงแม่
แซ่บนะลูก แต่มันฮ้อน
ฮ้อนเนาะ ผมก็สินั่งกินจังซี่แหละครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับผม ง่ายๆ แต่ว่าต้ม ต้องต้มให้มันเซาขมก่อนครับ ผักขี้เหล็ก อันนี้เป็นถ้วยของน้องฟาง
เปลี่ยนน้ำ
ทีนี้ตอนหนังพี่น้อง เบิ่งหน้าตาผมครับ
ฮ้อน
โอ้ เบิ่งครับผม แต่ขนาดถ่ายเบิ่งเอาโลดครับผม อยู่เหี่ยแบบเต็มเลยครับ ฮ้อนครับ บ่แม่นน้ำเด้อ มีแต่เหี่ย เบิ่งบรรยากาศโลดครับผม แล้วสินั่งกินแซ่บๆ ต่อครับ บัดนี้เบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวสิว่าได้ยินแต่เสียงคนเว้า บ่เห็นไอ้คนถ่ายครับผม
กินเบิดติ๊บเลย
เอาเฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆ ครับผม เฮ็ดเก็บเอา อ่ะ คลิปนี้ก็บ่เน้นคลิปยาวเนาะ ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบ เดี๋ยวให้เบิ่งกระปุกแจ่วบองโฆษณาขายของจักหน่อยครับผม ให้แม่รายได้เสริม นี่ครับผม ติดต่อมาทางนี้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์กับเฟซบุ๊กอิหยังกับแจ่วบองทักษ์ อินดี้ครับผม ปุกส่ำนี้นะครับ ปุกละ 100 บาท เก็บได้โดน เพราะว่าไอ้พวกเครื่องพวกข่าหยังแม่เผาเบิดแล้วก็เก็บ ปลาแห้งก็โลละ 300 นะครับ ที่ตากอยู่ ส่งทั่วประเทศทั่วโลกครับผม โลละ 300 นี่บ่รวมค่าส่งครับ ค่าส่งก็สิส่งด่วนก็จัก 100 นิดๆ ครับผม เพราะว่าสิมีค่ากล่องเขานำ 55 บาทค่ากล่อง <coughs> บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายเอฟซีหลายเด้อ
บ๊ายบายเร็วฟาง
บ๊ายบายหน่อยลูกเร็ว
ได้เก็บถ่ายด้วยบรรยากาศครับผม ได้เบิ่งมาแดดแจ้ส่ำใด แดด เห็นจั่งซี้แบบแดดแจ้จนยางบักตอยอยู่ทางออกเนาะครับเนาะ ฮ้อนครับ ฮ้อนแต่หัวปีครับปีนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว สุขภาพร่างกายแข็งแรง รถยังมาส่งของเนาะ